การเรียนรู้ของพวกเราก็ต้องปรับเปลี่ยนครับ เทอมนี้เป็นการเรียนรู้ออนไลน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะพวกเราใส่ใจในความปลอดภัยของทุกๆคน สมาชิกทุกคนในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต้องมีความปลอดภัยทางด้านสุขภาพมาเป็นลำดับต้น ในโอกาสเปิดภาคปลายของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในนามของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอต้อนรับนิสิตทุกคน กลับเข้าสู่การเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ที่พวกเราทุกคนยังต้องปรับตัวเนื่องจากโควิดยังไม่ได้หายไปไหนครับ การเรียนรู้ของพวกเราก็ต้องปรับเปลี่ยน เทอมนี้เป็นการเรียนรู้ออนไลน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะพวกเราใส่ใจในความปลอดภัยของทุกๆคน สมาชิกทุกคนในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต้องมีความปลอดภัยทางด้านสุขภาพมาเป็นลำดับต้น การเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ลงทุนในเรื่องของระบบ แอล เอ็ม เอส หรือ Learning Management System เพื่อให้การเรียนรู้ในระบบออนไลน์เป็นไปได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เราได้ออกนโยบาย สิบ หรือ สิบ plus plus นะครับ สิบ บวกบวก สิบ แรกก็เป็นการลดค่าเล่าเรียนให้แก่นิสิตทุกคนทุกโปรแกรม สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน สิบ บวกอีกตัวหนึ่งนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของทุนการศึกษาและทุนสนับสนุนในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ในเรื่องทุนการศึกษานั้นเนี่ยก็มีการเตรียมทุนระดับปริญญาตรีให้ประมาณ สองพัน ทุน ระดับปริญญาโทปริญญาเอกอีกนับร้อยทุน ในขณะที่การสนับสนุนเรื่องค่าใช้จ่ายในการศึกษาเล่าเรียน ก็มีเรื่องของการที่เราเองจัดเตรียมซิมการ์ดให้นิสิตเพื่อสามารถใช้ในการเรียนออนไลน์ เรามีการเตรียมเรื่องพวกอุปกรณ์ต่างๆ iPad สำหรับนิสิตที่มีความต้องการที่จะใช้เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ของตัวเอง เรามีการลดค่าหอพัก มีการทำประกันให้แก่นิสิตทุกคน สามหมื่นเจ็ดพัน คนสำหรับประกันเรื่องโรคภัยไข้เจ็บจากโควิด สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้จัดเตรียมเพื่อต้อนรับนิสิตที่รักของเราทุกๆคน สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเตรียมให้แก่นิสิตที่รักทุกคน ก็เพื่อให้พวกเราทุกคนนั้นเนี่ยสามารถก้าวข้ามภาวะวิกฤต เรียนรู้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพภายใต้ภาวะ New Normal เช่นนี้ และขอถือโอกาสนี้อวยพรให้นิสิตทุกคนประสบแต่ความสำเร็จในการเรียนรู้ สามารถนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ เพื่อพัฒนาชาติบ้านเมืองต่อไปในอนาคต สวัสดีครับ